สถานีรถไฟ เมืองพัทยา
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแจ็คจะบอกนะครับว่ารถคันนี้บ่าวแจ็คตกแต่งอะไรไปบ้างเนาะ ราคาเท่าไหร่เนาะ เบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วแต่งไปเท่าไหร่เนาะสำหรับรถคันนี้นะครับ Scoopy นี้นะครับท่านผู้ชม มีที่จับมือถือสำหรับดู จี พี เอส นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ขาจับบาร์สปอตไลท์ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท บาร์หน้าชุด หกร้อยยี่สิบบาท ที่จับกล้องหน้ารถ แปดสิบเก้า บาท ชิวหน้ารถ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ตัวต่อแฮนด์ติดไฟสปอตไลท์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท สปอตไลท์ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท น็อตสแตนเลส สองร้อย บาท ตะแกรงรองกล่องท้ายชาร์จ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท กระจกจับปลายแฮนด์ สองร้อยแปดสิบสอง บาท กล่องท้ายของชาร์จนะครับ ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รวมตกแต่งทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ บ่าวแจ็คก็จะเอาไว้ออกทริประยะไกลๆเนาะ เอาแบบว่าที่มันมี adventure ด้วยครับ มันถึงจะลุยได้เนาะ เพราะว่าเวลามันล้มมานะ เวลาบ่าวแจ็คไปคนเดียว บ่าวแจ็คก็จะได้ยกขึ้นเองได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับรถคันนี้นะครับ บ่าวแจ็คลองบิดแล้วนะครับ บิดสุดๆแล้วนะครับ ก็คือบ่เกินหนึ่งร้อยอะครับ ได้ประมาณเก้าสิบน้อยๆอะครับท่านผู้ชม ก็โอเคอยู่นะ ขับรถระยะใกล้ๆเนี่ยเนาะ แรงโอเคอยู่นะ ขนาดอ่าเขาระเบิดชลบุรีก็ไปสัมผัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ครับ คลิปนี้บ่าวแจ็คก็เลยมาถ่ายทำที่อ่าสถานีรถไฟเมืองพัทยานะครับ อยู่รอบนอกนะครับอ่าอยู่รอบนอกของเมืองพัทยานะครับ แถวแถวสุขุมวิทนะครับ ใครอยากจะมาขึ้นเครื่องบิน เอ้ยไม่ใช่ ใครอยากจะมาขึ้นรถไฟก็มาขึ้นทางอ่าพัทยากลางนะครับ ปากทางพัทยากลางเข้ามาซอยอ่าเนินพับหวานนะครับ บอกสองแถว บอกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เปิ้นฮู้นะครับว่าสถานีรถไฟมันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปนะครับ บ่าวแจ็คก็จะถ่ายใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าอุปกรณ์ที่บ่าวแจ็คเอามาแต่งนี่นะ มีอ่าหน้าตาเป็นจะใดพ้องเนาะ ยังไงแล้วนะ คอยติดตามนะครับ ตามไปดูนะครับ ท้ายคลิปนะครับ
เดี๋ยวดูสปอตไลท์ ดูสปอตไลท์ นี่
นี่ครับสรุปแล้วนะครับ รถคันนี้ของบ่าวแจ็คนะครับ เอาไว้ออกทริปใกล้ๆเนาะ เอาไป ขับเล่นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันนะครับ รถคันนี้บ่าวแจ็คได้แต่งอของเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือที่จับ จี พี เอส นะครับ ของ Motowoop นะครับ อันนี้ก็แคชบาร์ของ Motowoop แล้วก็อันนี้ก็ไว้จับกล้องเนาะเอาไว้ถ่ายตัวเองเนาะแล้วก็ไอ้ กระจกแฮนด์ปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้ให้มันมองเห็น วิสัยทัศน์ให้มันกว้างไกลเนอะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อะไรอีกอ่ะอันนี้ตัวเพิ่มแล้วก็ใส่ชิล ใส่ชิลเพิ่มนะครับ แต่ละอันละอันนะครับบ่าวแจ็คสั่งมาหลายร้านนะครับ สั่งมาแต่ละร้านแต่ละร้านไม่ใช่ร้านเดียวกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ไอตัวขาจับสปอตไลท์นะครับ อันนี้บ่าวแจ็คก็เอามา adapt เองนะครับ มาแต่งเองมาปรับปรุงเองมา อ่าประกอบประกอบเองนะครับ มันไม่ได้ขายเป็นชุดอย่างนี้นะครับบ่าวแจ็คก็สั่งร้านนู้นหน่อย สั่งร้านนี้หน่อย แล้วก็สปอตไลท์อีกร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มา แต่งเติมให้มันแบบสมสมส่วนให้มันดูดี ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ไฟบ่าวแจ็คนี่คือสี่ step นะครับ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีขาว แล้วก็ไฟกระพริบนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็มีไอ้กล่องแชทนะครับ เอาไว้ใส่ของนะครับ ข้างหลังนี้ครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ถ่ายคลิปหรือไม่ก็ใส่ขนมขนม อาหงอาหารอะไรประมาณนี้เนาะครับ ก็ยังไม่ได้ออกทริปไกลเลยนะครับคันนี้ ก็ลองลองดูนะครับท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับ ช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ นี่ อันนั้น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คุมไว้ อันนี้ยังไม่ได้คุม เมื่อเช้าคุมไว้แล้ว แต่ตอนนี้เอามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สองดำของเบาแจ้งนะครับ ยังไงยังไงแล้วก็คอยติดตามช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วด้วยนะครับ ไปละไปนอนต่อ <laughs> ไปนอนเอาแรง ไปนอนเอาแรง เลนกู เลนกู ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว